จาก นิยามของ Poynting vector นะครับ จะเห็นว่า เราบอกว่าค่า ค่า s นะครับ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน มิวศูนย์ s มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนมิวศูนย์ ขนาดของ e cross b อันนี้คือขนาดของ Poynting vector ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะบอกค่า อัตรา การ ส่งผ่าน พลังงาน ต่อ พื้นที่ นะครับ อัตราการส่งผ่านพลังงานต่อพื้นที่ ทีนี้ เนื่องจาก E และ B เนี่ยนะครับ เป็นฟังก์ชันของเวลาทั้งคู่ นะครับ ทั้ง E และ B เนี่ยเป็นฟังก์ชันของเวลา เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วตัวขนาดของ Poynting vector ก็จะเป็น ฟังก์ชันของเวลาด้วย นะครับ ในบางกรณีเราอยากจะรู้ ค่าเฉลี่ยของปริมาณที่ขึ้นกับเวลาเหล่านี้ นะครับ เหมือนอย่างเช่นตอนที่ สมมติว่ามีสัญญาณกระแสสลับนะครับ เราก็อาจจะอยากจะรู้ค่า กำลังเฉลี่ย ในกรณีนี้ก็เหมือนกันก็คืออัตราการส่งผ่านพลังงานมีค่าขึ้นอยู่กับเวลา คำถามก็คือถ้าเราต้องการจะรู้ค่าเฉลี่ยของมันจะทำยังไง นะครับ ในการหาค่าเฉลี่ยก็ทำได้ไม่ยาก นะครับ ก็คือ เรารู้ค่า s ตามสมการข้างบนนั้น นะค่าเฉลี่ยของ s ก็คือค่าเฉลี่ยของ เอ่อเศษหนึ่งส่วนมิวศูนย์ ใช่ไหมครับ ขนาดของ e cross b นั่นเอง ทีนี้ ถ้าเราแทนค่า e นะครับ มีค่าเท่ากับ em sin kx ลบ omega t แล้วก็ b มีค่าเท่ากับ bm sin kx ลบ omega t นะครับ ขนาดของ Poynting vector ก็คือเศษหนึ่งส่วนมิวศูนย์ eb ใช่ไหมครับ ในกรณีนี้อย่างที่เราเคยพูดไปแล้วว่าเนื่องจาก e นะครับ ตั้งฉากกับ B เพราะฉะนั้นขนาดของ E cross กับ B จะเท่ากับเอา E กับ B มาคูณกันโดยตรงครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ขนาดของ Poynting vector ตัวห้อย x ในที่นี้บอกอบอกเราว่าทิศของการเคลื่อนที่ของคลื่นจะเป็นไปตามแกน x นะครับ เพราะว่าสนามไฟฟ้าไปตามแกน y แล้วก็สนามแม่เหล็กตามแนวแกน z นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นไปตามแกน x ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนมิวศูนย์ e คูณกับ b ซึ่งเมื่อเราแทนค่า e มีค่าเท่ากับ em sin kx ลบ omega t <coughs> b มีค่าเท่ากับ bm sin kx ลบ omega t เข้าไป ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น eb sin กำลังสอง kx ลบ omega t นะครับ ค่าเฉลี่ยของ Poynting vector ก็คือค่าเฉลี่ยของเทอมนี้ทั้งหมด ใช่ไหมครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของเทอมนี้ทั้งหมด แต่เรารู้ว่าค่าเฉลี่ยของฟังก์ชัน sin กำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราหาค่าเฉลี่ยนะครับของค่า Poynting vector มันจึงมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะสองที่ได้มาตรงนี้คือมาจากค่าเฉลี่ยของ sin กำลังสองแล้วคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองมิวศูนย์ อี บี ซึ่งเราสามารถจะใช้ความสัมพันธ์นะ E เท่ากับ ซี บี นะครับ แทนค่าเข้าไปเพื่อให้ได้ผลออกมาเป็นเทอมนี้ ก็คือเขียนในรูปของสนามไฟฟ้าอย่างเดียว และสนามแม่เหล็กอย่างเดียวนะครับ ค่าเฉลี่ยของ Poynting vector ซึ่งก็คือค่าเฉลี่ยของพลังงานอัตราการส่งผ่านพลังงานต่อพื้นที่เนี่ยนะครับ เราเรียกชื่อมันว่าค่าความเข้มของแสง หรือ intensity นะครับ ค่าความเข้มของแสง จะเห็นว่าค่าความเข้มของแสงจะมีค่าขึ้นอยู่กับขนาดของ <coughs> สนามไฟฟ้านะฮะ ขนาดของสนามไฟฟ้า หรือขนาดของสนามแม่เหล็ก ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญซึ่งเราจะพูดถึงอีกทีในภายหลังนะครับ ก็คือบอกว่า เพราะฉะนั้นพลังงานอัตราการส่งผ่านพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะมีค่าขึ้นอยู่กับขนาดของสนามไฟฟ้ายกกำลังสองหรือขนาดของสนามแม่เหล็กยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ก็คืออขึ้นอยู่กับความเข้มตามนี้นะฮะ ในทำนองเดียวกันถ้าเราต้องการจะหาค่าความหนาแน่นพลังงานเฉลี่ย นะครับ เราก็สามารถจะทำได้ในลักษณะเดียวกัน ซึ่ง ผลลัพธ์ออกมานะครับ ถ้าลองทำในรายละเอียดดู ก็จะมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยของ Poynting vector ก็คือความเข้มหารด้วย c นะครับ ก็คือความเข้ม หารด้วย c นั่นเอง นะครับ